วันนี้จะพามาจั๊มแบตรถที่สตาร์ทไม่ติดให้ดูนะครับ นี่สตาร์ทไม่ติดแบตไม่มีเลยเห็นไหม วันนั้นเห็นเสี่ยบิ๊กใช้ใช่ไหมอยากรู้ว่าใช้ตัวไหนนี่เลยนะครับ ที่จั๊มแบตนะครับผมตัวเนี้ยโคตรดีเลยนะครับ วิธีใช้ใช้ยังไงเอาลืมเปิดฝากระโปรง นี่ มาเอาแบบเรียวๆ เปิดให้ดู อ้าว มาเสี่ยบอยมา นี่เรามีผู้ช่วยทำคนเดียวก็ได้นะครับอันที่จริงง่ายๆเลย นะครับ นี่ แบตเตอรี่อยู่นี่ไม่มันต้องมีคนสตาร์ทด้วยคนหนึ่งนะครับนี่สีแดงนะครับ ขั้วบวก สีดำขั้วลบนะครับอย่างนี้ แล้วเราก็มาเปิดเครื่องตรงนี้ครับมันจะขึ้นเปอร์เซ็นต์กดเท่าไหร่12โวลต์ on ใช่ไหม ขึ้น jump ใช่ไหม jump start ready go นะครับ อีกคนหนึ่งก็มากดปุ่มสตาร์ทนะครับ เนี่ยติดแล้ว เรียบร้อยนี่เห็นไหมติดแล้ว ก็คือไฟมันอ่อนมันอาจจะต้องชาร์จทิ้งไว้แป๊บหนึ่งนะครับผมอ้าวดับไปแล้วนะครับ อ๋อตะบอยเขาออกจริงๆมันต้องแบบว่า เขาเรียกว่าชาร์จไว้แป๊บหนึ่งแล้วก็กดนะครับผมนะใครสนใจนะครับผมสามารถกดดูราคาที่ตะกร้าสินค้าก่อนได้เลยนะครับผมอันนี้คือวิธีทำเบื้องต้นง่ายๆแบบนี้นะครับอุปกรณ์เล็กๆแบบนี้นี่ ใช้ได้หลายครั้งมันมีเปอร์เซ็นต์แบตของมันตะกี้81ใช้ไปประมาณ 4% นะครับนี่เห็นไหมอ้าวใครสนใจกดดูราคาที่ตะกร้าสินค้าได้เลยครับ